หลังจากนะครับที่ ผมได้ตรวจเช็คแล้วก็เจอปัญหาแล้วนะครับว่า เกิดจากสวิตช์กุญแจมันช็อตรั่วลงกาวทำให้ไฟไม่มาที่หัวเทียนสตาร์ทไม่ติดก็ต้องต่อสายตรงนะครับก็ต่อสายตรงเรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้เรามาดูวิธีตรวจเช็คกันนะครับว่าจะมีวิธีตรวจเช็คยังไงเผื่อเป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับก็โอเคเดี๋ยวผม แกะกุญแจออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับกุญแจนะครับแกะยางออกมานะครับนี่ ก็ จะเห็น สายนะครับ มีทั้งหมด4สายนะครับ แล้วเครื่องมือที่ใช้วัดนะครับก็ต้องมีมิเตอร์นะครับเพื่อนๆมิเตอร์ก็ตั้งวัดที่เป็นความต้านทานนะครับ นี่นะครับความต้านทาน จะเอาแบบมีเสียงก็ได้ไม่มีเสียงก็ได้อันนี้มันไม่มีเสียงนะครับอันนี้ แล้วคราวนี้เราก็ มาดูสายกันก่อนนะครับ ว่าสายสวิตช์กุญแจของ DT100 dt125 นั้นมันมีสายอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีสายแดงนะครับสายแดงนี่นะครับ เป็นสายไฟ ขั้วบวกจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วสายสีน้ำตาลนี่เป็นสายอะไรเป็นสายที่เวลาเราเปิดออดกุญแจมาแก๊กหนึ่งปุ๊บนะครับไฟจากขั้วบวกก็จะออกมาเส้นสีน้ำตาลนะครับนี่นะครับ ออกมาเส้นสีน้ำตาล แล้วที่เหลืออีก2เส้นก็จะเป็นเส้นดับเครื่องคือเส้นดำขาวกับดำนะครับสีดำเป็นกาวสีดำขาวเป็นสายที่มาจากคอยสตาร์ทที่ไปเลี้ยงหัวเทียนนะครับเพราะว่าระบบไฟรุ่นนี้ดับด้วยการลงกาวนะครับโดยเอาสาย ไฟที่เลี้ยงไปเลี้ยงคอยมาลงกาวทำให้ไฟไม่มีไปเลี้ยงคอยแล้วก็สามารถดับเครื่องได้นะครับ เวลาเราเปิดกุญแจนะครับสมมติเปิดกุญแจไปแก๊กหนึ่งปุ๊บเนี่ย ไฟ จากขั้วบวกนี่ มันก็จะมาต่อกับสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่มันต่อกันนะครับเห็นไหมครับมันขึ้นอยู่มันต่อกันนะครับ ขึ้นอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเราปิดกุญแจ นะครับ ปิดกุญแจมันก็ จะไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหมครับเปิดขึ้นอยู่นะครับพอปิด เห็นไหมครับปิดก็จะไม่มีค่าอะไรเพราะว่าถ้ามันไม่ต่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ได้สายไฟ ขั้วที่มันออนกุญแจเวลาไปเลี้ยงอุปกรณ์ไฟเลี้ยวไฟเบรกแต่หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่คือสายออนเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วอีก2เส้นนี้คือสายดับเครื่อง ที่มีปัญหาคือสายดับเครื่องนะครับคือ สายดับเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราปิดกุญแจก่อนนะครับปิดกุญแจ ถ้าปิดกุญแจนี่คือดับเครื่องไฟที่มาจากคอยสตาร์ทที่ไปเลี้ยงหัวเทียนนะครับ คือสายเส้นนี้นะครับจะต่อมาที่กุญแจมันจะต้องมาลงกาวเส้นนี้พอมาลงกาวเส้นนี้มันจะไม่มีไฟไปเลี้ยงที่คอยนะครับ มันจะต้องต่อกันนะครับสัญญาณ2เส้นนี้นะครับ นี่นะครับนี่มันต่อกัน นี่มันต่อกันอยู่นะครับมันต่อกันมาเลยขึ้น00แล้วถ้าเปิดมันต้องไม่ต่อนะครับ แต่ มันมีค่าอยู่เห็นไหมครับมันมีค่าอยู่เหมือนว่าไฟมันต่ออยู่แต่มันต่อนิดๆสวิตช์กุญแจตรงนี้เห็นไหมครับนี่ เห็นนะครับนี่ถ้ามันต่อกันจริงๆมันจะต้อง00แต่ถ้าอย่างเงี้ยเหมือนมันมีค่าความต้านทานต่ออยู่ มันคล้ายๆมันแตะกันอยู่นิดนึงนะครับ มันไม่เชิงไม่แตะไม่จากนะครับจากแต่มันเหมือนคล้ายๆว่ามันมีไฟรั่วหากันได้อยู่นะครับตรงเนี้ย เพราะว่าค่าตรงเนี้ยหมายถึงว่าไฟมันต่อรั่วกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่มีไฟต่อรั่วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ก็เกิดจาก ที่สวิตช์ตูดตรงนี้นะครับเนี่ย มัน ไฟมันรั่ว มันช็อตนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมลอง แก้ไขดูแล้วนะครับ มันก็ไม่หายนะครับมันใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ มันเกิดจากตูดตัวตรงเนี้ยมันหลวมนะครับเราลองหาอะไรมาลองเพื่อแก้ไขแล้วมันก็ใช้ได้ไม่กี่ครั้งก็เป็นอีกนะครับ ก็เลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนนะครับนี่มันจะเป็นทองแดงอย่างนี้นะครับนี่ มันน่าจะเกิดจากปัญหาตรงนี้นะครับแผ่นพวกนี้มันสึกหรือแผ่นพวกนี้มันนำกระแสไฟฟ้าได้นะครับมันช็อตอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าที่แรกนั้น ตัวนี้มันหลวมนะครับ นี่ผมจะประกอบให้ดูนะครับ มันมีร่องของมันนะครับประกอบไปอย่างนี้นี่อย่างนี้ตัวเนี้ยมันโยกได้อย่างนี้เวลาเราประกอบไปผมก็เลยต้องเอายางมาลองเพื่อให้มันแน่นพอมันแน่นปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้แต่พอใช้ไปสักพักก็เป็นอีกนะครับ นี่ของเดิมจะเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ครับ มันประกอบอย่างนี้แล้วคราวนี้มันหลวมได้มันก็เลยมีปัญหาผมก็เลยเอาโอลิงมาลองมันก็ใช้งานได้แล้วใช้ได้ไม่กี่ครั้งก็เป็นอีกนะครับก็เลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนนะครับก็มาบอกวิธีวัดแล้วก็แกะให้ FC ดูนะครับนี่มันก็ยังใหม่ๆนะครับแต่ลองแก้ไขแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับกลัวเป็นหายแล้วเดี๋ยวเกิดไปเป็นกลางทางก็จะลำบากนะครับตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของบางอย่างถ้ามันแก้แล้วหายก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหายอย่างนี้นี่ ถ้าเรา ไม่เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวมันก็ไปเสียกลางทางมันจะไม่คุ้มเสียเวลาการเดินทางนะครับก็โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าซ่อมได้ก็ลองซ่อมดูแต่อย่างตัวนี้ผมลองแล้วใช้ไม่ได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ